เรื่องต่อไปให้ชื่อเรื่องว่าปากเสีย เรื่องปากเสียนี่เกิดมานานแล้วล่ะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงเทพยังไม่เจริญด้วยรถลา และถนนหนทางก็ยังไม่เหมือนสมัยนี้ เมื่อก่อนนี้จะไปฝั่งธนบุรี ส่วนมากก็จะอาศัยเรือจ้างข้ามฟากกันซะเป็นส่วนมากเพราะว่ามันสะดวกกว่า สำหรับเรื่องปากเสียนี่ก็เกิดขึ้นที่ท่าเรือจ้างที่ท่าพระจันทร์นั่นแหละครับ ที่ท่านี้ก็มียอดชายนายหนึ่งซึ่งมีนามกรว่านายเปลว ส่วนพวกเพื่อนๆอาชีพเดียวกันตั้งสมญาให้ว่าไอ้เปลวปากเปราะ ก็เนื่องจากว่าเจ้าเปลวนี่ปากอยู่ไม่ค่อยสุขแหละครับชอบพูดอะไรเรื่อยเปื่อย ก็อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เจ้าเปลวกำลังนั่งพักอยู่ที่ท้ายเรือจ้างของเขา ก็มีกระทาชายนายฝรั่งคนหนึ่งซึ่งชื่อว่ามิสเตอร์ทอม อันมิสเตอร์ทอมคนนี้ก็เข้ามาอยู่เมืองไทยเกือบยี่สิบปีแล้วแหละครับจนเรียกได้ว่าพูดไทยเป็นน้ำเลยทีเดียวล่ะ วันนี้มิสเตอร์ทอมมีธุระที่จะต้องข้ามฟากไปทางโรงพยาบาลศิริราช เมื่อมาลงเรือจ้างลำที่นายเปลวเป็นคนแจวเข้าพอดี ก็พอมิสเตอร์ทอมเข้าลงมานั่งเรือในประทุนเรียบร้อยแล้ว เจ้าเปลวก็วาดหัวเรือออกกลางแม่น้ำทีเดียวแหละ ขณะที่เรือกำลังลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีเรือจ้างอีกลำหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้าเปลวแจวสวนทางมา เพื่อนคนนั้นเห็นเจ้าเปลวกำลังแจวเรือข้ามไปก็จึงตะโกนถามเจ้าเปลวด้วยความเคยชินว่าโอ้ไอ้เปลวไปส่งใครวะ ส่วนในเปลวคิดว่ามิสเตอร์ทอมน่ะคงจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ก็จึงตะโกนตอบเพื่อนไปด้วยความคะนองปากว่าเอ้า จะเอาหมาข้ามฟากหน่อยวะ เมื่อเรือจ้างของเจ้าเปลวแจวมาเทียบโป๊ะหน้าโรงพยาบาลศิริราชเรียบร้อยแล้ว มิสเตอร์ทอมก็เดินขึ้นจากเรือไป เจ้าเปลวเห็นดังนั้นก็จึงได้ตะโกนถามขึ้นว่าอ้าวสตังค์ค่าเรือละนายฝรั่ง มิสเตอร์ทอมได้ยินดังนั้นก็หันมามองหน้าเจ้าเปลวแล้วก็ยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่า หมาใช้สตังค์เป็นที่ไหน เรื่องต่อไปให้ชื่อเรื่องว่า โธ่เพื่อนเอ๋ย เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งนะครับ วัวที่นายเด๋อเลี้ยงไว้เกิดมาตายไปเฉยๆเจ้างัวตัวนี้นายเด๋อรักมากที่สุดละ เพราะว่ามันเป็นงัวที่นายเด๋อน่ะเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเป็นลูกงัวเล็กๆแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งโตเป็นหนุ่มใหญ่ เมื่อเจ้างัวมาล้มหายตายจากไป นายเด๋อก็จึงได้เสียใจมากทีเดียวแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ นายเด๋อก็จึงได้นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ข้างงัวตัวนั้น ก็พอดีนายแกละเพื่อนเกลอเดินเข้ามาพบ ก็จึงได้ถามนายเด๋อขึ้นว่า เออเด๋อแกเป็นอะไรไปวะถึงได้มานั่งร้องไห้อยู่อย่างนี้ งัวข้ามันตาย ข้าเสียดายว่าแกไม่รู้ทำยังไงดี ข้าเลี้ยงของข้ามาตั้งแต่เล็ก ช่วยอะไรมันก็ไม่ได้ก็เลยต้องร้องไห้มันหายกลุ่มนี่ละ เออเด้อไหนๆมันก็ตายไปแล้ว เอ็งไปนั่งร้องไห้ก็ใช่ว่ามันจะฟื้นมาเมื่อไหร่ เอาอย่างนี้ เอ็งแล่เอาเนื้อมันไปขายซะ แล้วได้เงินมาเอ็งก็ไปซื้อลูกงัวมาเลี้ยงแทนมันซะวะ นายเด๋อได้สติก็จึงทำตามที่นายแกละแนะนำ ก็ได้ผลดีมีเพื่อนงัวตัวใหม่ หลังจากนั้นมาอีกไม่นานครับ พ่อของนายแกละก็ตายลง นายแกละเสียใจนั่งร้องห่มร้องไห้จนหูตาแดงไปหมด นายเด๋อรู้ข่าวก็จึงได้เข้ามาปลอบว่าเออแกละเอ้ยไหนๆพ่อเอ็งก็ตายไปแล้ว เอ็งมานั่งร้องไห้ก็ใช่ว่าพ่อเอ็งน่ะจะฟื้นมาเมื่อไหร่แล้ววะ เด้อ พ่อก็ตายทั้งคน เอ็งจะไม่ให้ข้าเสียใจยังไงวะ อืมไหนๆแกก็ตายไปแล้ว เอ็งก็แล่เนื้อแกเอาไปขายสิวะ ได้เงินมาเอ็งก็เอาไปซื้อเด็กๆมาเลี้ยงแทนพ่อก็ได้นี่วะ งัวของข้าตาย ข้าก็ทำตามที่เอ็งแนะนำยังได้ผลเอ็งก็ลองทำตามแค่แนะนำมั่งเถอะวะ